ครึ่งขวดแล้วอะ อยากจะมารีวิว blush serum อันนี้หน่อยเพราะว่าใช้บ่อยมากใช้มาแบบเนี้ยครึ่งขวดแล้วอะแล้วก็เนี้ยใช้ในระยะเวลาเกือบปีนะ เห็นขวดแค่นี้แต่ว่าใช้ได้นานมากเพราะเวลาใช้ทีมันใช้นิดเดียวเอง สีที่ใช้จะเป็นสี original นะคะเห็นเขามีหลายสีนะ เดี๋ยวจะมาให้ดูเนื้อกัน คือเนื้อมันดีมาก เป็นแบบเซรั่มอะใช้ง่าย เหมาะกับ everyday เลย ถ้าอยากได้แบบว่าลุคแบบแก้มดูเลือดฝาดสดใสอะไรอย่างเงี้ย ต้องอันนี้เลยคือมันทาแล้วมันธรรมชาติดี แล้วเนื้อเขาใช้ง่ายอะแล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นชอบอะมันชุ่มชื้นดีแล้วก็ไม่เหนอะไม่เหนียวเลย นี่คือลุคที่เวลาแบบอยู่บ้านเลยนะ จะประมาณนี้แหละ ไม่ได้แต่งหน้าอะไรทาสกินแคร์กันแดด แล้วก็ทาแก้มทาปากอะไรแค่นี้เลย อ่ะใช้นิดเดียว เนี่ยถ้าใช้มือเกลี่ยๆอะไรเงี้ยมันก็เกลี่ยได้ง่ายนะ มันไม่เป็นแบบก้อนๆอะเออเนื้อมัน blend แบบเนียนไปกับผิวเลย นี่คือใช้แบบหยดนิดเดียวเองนะ แต่ว่า เนี่ยเกลี่ยได้ทั่วแล้ว แต่ไม่ต้องตกใจที่เห็นเข้มๆอย่างนี้พอเรา blend นะคะ ใช้ฟองน้ำอะไร blend ไปมันก็จะค่อยๆดูกลืนไปกับผิวนะ อันนี้จากที่ใช้มาคือเป็นเซรั่ม blush ที่ใช้ง่าย ดูเป็นธรรมชาติ เกลี่ยง่าย ติดทนนานนะ แต่ว่าระหว่างวันถ้าเกิดผิวมีความมันอะไรเงี้ยมันก็มีเลือนบ้างเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังเห็นแบบเออแก้มดูมีเลือดฝาดอยู่นะคะ แล้วก็บางทีลิก็เอามาทาปากด้วยนะ คือไม่ได้ทาแค่แก้มอะทาปากด้วย เออ แต่วันนี้คือแบบทาของนี่ไงซุปเปอร์มัมเพราะว่าชอบช่วงนี้ชอบอันนี้มันมันแบบปากชุ่มชื้นดีแล้วก็สีน่ารักอะ วันนี้ก็มา swatch ให้ดูกันในแบบเวอร์ชันที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ ทาสกินแคร์กันแดดนะคะ แล้วก็ใส่แว่นเนาะประมาณเนี้ยอืมใครเคยใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยใต้คลิปนะ